Vivo x สองร้อย นะครับ กับภาพตัวอย่างชุดล่าสุดมีอยู่ สิบ ภาพนะ เน้นอ่าตัว wide angle lens นะ เลนส์แบบเลนส์มุมกว้างนะครับ ที่ระยะ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือภาพแรกนะครับ ระยะ สิบสี่มิลลิเมตร f สองจุดศูนย์ นะครับอ่า ISO เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ shutter speed หนึ่งทับสองร้อยแปดสิบ นะ ดูรูปต่อไปก็ ISO อ่าสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ระยะเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ISO จะเป็นอ่าห้าพันสองร้อยสิบห้า นะ shutter speed เนี่ย หก วินะครับ น่าจะน่าจะอ่าใช้ขาตั้งนะผมว่า อันนี้อ่ายี่สิบแปด วินะครับ ก็ใช้ขาตั้งแน่นอนนะครับ มาดูชุดต่อไปนะ ชุดต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง shutter speed จะเป็นหนึ่งทับสี่พันสี่ร้อยโอ้โหจริงดิ ใช่เหรอ อู้อันนี้ shutter speed หนึ่งทับสี่นะครับ ส่วน ISO เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน เลยนะ ดันเกือบ สามหมื่น เลยนะครับ ISO โอ้โหน่าจะเป็นที่แสงน้อยมาก ๆ นะ อย่างภาพนี้ก็ ISO หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ shutter speed หนึ่งทับเจ็ด นะ เดาว่าน่าจะ handheld นะครับ อันนี้ ISO สี่หมื่นสี่พัน ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ shutter speed เนี่ย เกือบ หนึ่ง วิครับประมาณนี้อืมภาพนี้ดีมากเลย อ่าใกล้หมดแล้วครับเหลืออีกสองรูป อ่ารูรูปนี้ ISO หมื่นเก้าพันอ่า shutter speed หก วิอื้อหือชุดนี้ถือผมถือว่าภาพสวยมากเลยนะ สายที่แบบชอบในเรื่องของอ่าถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ย ผมว่าชุดนี้สวยมากครับ ถ้าใครชอบถ่ายภาพมุมกว้างก็คุ้มอ่ะ คุ้มมากๆเลย นอกจากเลนส์ tele แล้วก็ ultra wide ก็สวยมากครับ เนี่ยมีขาตั้งกล้องสักอันเล็ก ๆ นะ โอ้โห คิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ช่วยกดคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ